มันไปออกสามเก้าห้า
พ่อพ่อซื้องวดวังหนึ่งซื้อสามหาหนึ่งว่าติ
เออ ซื้อเต็มเต็มเลยเด้นี่ซื้อถึงโตถึงเต็งเลยซื้อเต็มเต็มบ่อันนี้เลยสามโตน
ครับ
เออว่าเสียวจักสี่ห้าหมื่นคือกันแล้ว บ้านนี้สองโตมาใส่ข้างบน
<laughs>
อีกหาหนึ่งอีกเต็มเต็มเลยว่ามึงแท้ได้งวดนี่ว่า
ครับ
ใจวีใจว่านะเปิดโทรทัศน์เบิ่งเลขออกพอดีบาดอ้ายว่ามันเป็นสามมันก็เถือกแล้ว มันว่าเก้ามาขันนี่คันเป็นเป็นหาหนึ่งอะบอด ข้างบนเต็มเปียเลย
อ๋อ
พลาดคักยังวะพลาดมาหลายงวดล่ะ เอาเรื่องเลขนี่งวดหนึ่งซื้อสี่ศูนย์งวดมันออกสี่ศูนย์น่ะซื้อข้างบนเต็มเต็มเลยร้อยหนึ่ง
ครับ
ร้อยบาทเลย นอกนั้นซื้อไรลงมาเลขมันมาหลายเจ้าพอเขาโทรมาจากกรุงเทพก็มีเลยซื้อซื้อเงินมันหน่อยบาทนี่
อ
พอเลืยว่าตัวนี้จะพ่อเขียนมันเสียวเท่าใดมันล่วงพนะอีเพนว่า
ม
เอาสี่ศูนย์เนี่ยร้อยหนึ่งเลยว่าสัน
ครับ
นอกนั้นตัวละยี่สิบสามสิบไรลงมาแล้วเงินมันหมด มาถิ่มใส่ตัวเดียวสี่ศูนย์ร้อยหนึ่งค่ามันออกสี่ศูนย์ข้างล่าง พอซื้อข้างบนคือกัน พอสิซื้อเลขว่าอันนี้นะถือได้ก็บ่ได้เจ้าซื้อแต่เลขนะพนเอากูมั่นใจกูซื้อตัวเดียวเลยได้ว่า
อืมบ่ซื้อหลายตัวเลยเนาะ
เออบ่มีซื้อหลายตัว
ซื้อตัวเดียว
<laughs>
งวดนี้ฝันดีไปงวดนี้คุณพ่อ
งวดนี้มันจังได้งวดนี้
งวดนี้งวดนี้เป็นจั่งใดงวดนี้มักตัวใดงวดนี้ พอสิบอกนำได้แต่บ่
งวดนี้มันจังได้มันสิแม่นบ่ล่ะมันสิใกล้เคียงบ่ล่ะ
มัน มันสิคืองวดเก่าบ่ติงวดที่ผ่านมาบ่งวดที่ผ่านมานี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเลยเนาะ
เออ ผ่านมานี่ เออ
ฟันบนเลยเนาะงวดที่แล้วนี่ผมจำถ้าผมจำบ่ผิดนะฟันบนเลยล่ะ
เออ เต็มเลยล่ะว่าพอซื้อข้างบนก็ยังพอซื้อเลขข้างล่างสิบ่เคยเอามันเขาบอกให้กลับก็บ่กลับ
เลขนี่
เลขนี่ล่างบนบ่เคยอันนี้วันเถอะบ่เคยสิซื้อใส่แนวนั้นซื้อซื้อตัวเดียวเลย
<laughs> ครับ อืม ซื้อตัวเดียวเลย
งวดนี้ก็ว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันสิ ไปใกล้ให้บ่ล่ะ
อืม งวดนี้ว่าติ
เอองวดนี้ล่ะพอว่าอยู่นี่คิดอยู่นี่กันซื้อก็ซื้อตัวนี้ล่ะซื้อกันนั่นล่ะ
ตัวเดียวอีก
เออ
ตัวใดคือตัวใดพ่อมักตัวใดงวดนี้
เพิ่นแต่สิซื้อกลับเอาล่างบนเด้อ
ครับ
พอมาแปดสองสองแปด
แปดสองสองแปด
เออ กับหกกับหกแปด
สองแปดกับหกแปด
เออสองแปดกับหกแปด
ผมผมให้ผมถามในเลขนี่มันเป็นมันเป็นเลขมาแต่ไสนี่ เลขสูตรเฮ็ดเองหรือว่าเลข
เลขของพ่อเองเลขของพ่อคิดมาเองน่ะอันนี้เองน่ะ
อ๋อ
คำนวณมาเอง
เลขสูตรคุณพ่อคำนวณ
เออพ่อกาว่า งวดนี้งวดนี้มึงสิมาตัวนั้นตัวนี้นะ พ่อกาไว้จังซั่น
อืม เป็นเลขสูตรคุณพ่อดี
เออ
งวดนี้สองแปดแปดสองก็หกแปดซ้ำนี่
ครับนี่ของพ่อน่ะคันซื้อก็ซื้อเท่านี้คันพ่อซื้อ
โอ้อันนี้พอดีนะครับงวดที่แล้วนี่พอดีนี่ให้ให้ให้ตรงเลยล่ะเว้าถึงถ้าถามว่าให้ตรงนั่นแหละแต่ว่าคนซื้อบ่เป็นเนาะมีมีแต่คนเชื่อเชื่อพอแหมว่าซื้อซื้อบนเขาก็ซื้อแต่บนแหม
<laughs> บนเต็มๆแล้ว
ครับ แต่มันไปออกล่างเนาะได้ออกสองตัวตรงตัวท้ายเนาะ
<laughs> นั่นแล้วมันเพียกไว้อย่างนั้นที่พ่อก็ซื้อเต็มๆในข้างบนคือกันที
อ๋อ
เออแล้วมันเป็นน้ำพ่อซื้อเองบ่ว่าจังไหนหนอว่ามันบอกคนมันสิเพียกไว้จังไหนพ่อพ่อว่าอยู่เด่น
อื
มันแปลกๆเป็นเลขอันนี้เออ
มเป็นเลขสูตรเนาะ เลขสูตรพอดีนะครับ อันนี้พอดีนะครับ ผมตามตามให้แล้วนะครับ พอดีบอก แต่ผมย้ำนะครับ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณพ่อดีอายุเท่าไหร่นี่
อายุเจ็ดสิบ
มันจะออกเจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบกลัวๆแน่นี่แหละกำลังได้รับเงินสองเที่ยว
<laughs> ลองเลยครับกันสองเที่ยว
เออสองเดือนน่ะเจ็ด
ครับ อืม เป็นเลขสูตรเนาะครับ
เออ
เป็นเลขสูตรคิดคำนวณออกมาเองของคุณพ่อดีนะครับ งวดนี้คุณพ่อดีให้แค่สองแปด
สองแปดแล้วจะสิกลับเอาแล้วจะสิล่างบนเอา
อื
สองแปดกับหกแปด
ม สองแปดกับหกแปดนาะครับ
เออ
สองแปดกับหกแปดอ่า คุณพ่อ เดี๋ยวผมสิลองนำไปลุ้นไปดูครับเลขหก
อ่าบัดหามันมีดวงเข้ากันบัดหามันจะจะ
เนาะเพื่อจะได้มาเฮ็ดบุญนำกันเนาะงวดที่แล้วผมกับ
อ่า
บ่ได้นำเขาจักบาทเลยงวดที่แล้วนี่
<laughs>
บ่ได้บ่ได้เลยครับ
ซื้อตัวเดียวกันจานคือพออย่าง
ครับ
<laughs> นั่นแหละเฮ็ดแต่แนวนั่นแหละเขาดาวฉันได้พวกซื้อเลขเขาถามหมดบ้านเด้ยามไหนก็ยามนั่นเขาว่าโน่นดอก
อ๋อ โอ้ยามใดก็ยามนั้น
อ่าซื้อถือบ่ได้เขาว่าคันซื้อถือก็บ่ได้เขาว่า
<chuckles>
ซื้อตัวเดียวเลยต้องตรงเลยบนกับบนเลยจังซี่นะพอบ่เคยซื้อเลขล่าง
อ๋อ ซื้อตัวเดียวเลยเนาะ
เออพอซื้อแต่ตัวเดียวก็เลขพอบ่หลายสำบัด
ครับ
บ่เหมือนเงินนะเขาพอพันพอสี่ห้าร้อยแล้วคันบ่ซื้อหลายพอซื้อตัวละยี่สิบสามสิบห้าสิบร้อยเท่านั้นเด้คันมันซื้อ
ครับ อืมมื้อนี้อยู่วัดเพิ่นก็มีงานเนาะมื้อนี้บุญปุ่มข้าวใหญ่
งานแล้วกระทิงแดงออกไปเพิ่นละแล่นพอแล่นมานี่เด้นี่
อ๋อ
พอแล่นมานี่บ่เห็นคนว่าบักเสี้ยนบอกเลยแม่ใหญ่สามบอกอยู่นั่นพอแล่นมาน่ะบ่เห็นคนพอเลยกลับบ้านนี้นำนั้นโทร
ครับ อ่า พอดีนะครับ ตามให้แล้วนะครับ คุณพ่อดีนะครับ คุณพ่อดีก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ เลขคำนวณคุณพ่อผมก็สองตัวผมมักอยู่ดอกเลขเลขสองตัวนี่ผมมัก มักเลยล่ะเลขนี้ เลขบ่หลายตัวซื้อก็บ่เบิดหลายเนาะบางเทื่อเราไปซื้อเลขซื้อขวดเนาะแม่นบ่ซื้อซื้อ้ขวด
โอ ย
เห็นตัวใดก็ซื้อตะพึดตะพือเนาะ
ไผเว้าตัวใดซื้อตัวนั้นซ้ำหางวาวแล้วพอสัตว์รอดซื้อจังหวะแต่มึงพลาดกูก็บ่ได้หรอกพอกาไว้เลยตัวน้ำใจ
แม่นบ่
เออบ่เมื่องวดนึงก็งวดนึงเอาพอกาไว้เอางวดนี้ใกล้เคียงหรือถือบ่ได้ก็สร้างมันมันเป็นข้างล่างก็สร้างมันมันเป็นข้างบนก็สร้างมันน่ะซื้อซื้อแบบเจ้าของซื้ออันนี้เอง
อืม ครับ
เจ้าของมันมั่นใจเองโพด
ครับ
ก็เลยบ่งวดนึงก็งวดนึงวันเถอะพอเคยถือมาโยมมันถือบ่หลายสิบบาทเก้าบาทเรื่อยๆมาคือกัน
อืม <chuckles> อ๋อ
ว่าสิเซาซื้อจังไดเพราะว่ามันเซาบ่ได้มันคือกัน
ลงลงทุนไปหลายแล้วเซาบ่ได้ดอกครับ
เออคือจังสิใกล้อยู่เรื่อยคือจังสิมื้องวดนี้
<chuckles>
มึงบ่เข้าก็แล้วไปวะ
<laughs>
ว่าคิดจังซั่นแล้วเดี๋ยวงวดใหม่มันก็ต้องมาเจออีกว่า
อ๋อเดี๋ยวงวดใหม่ก็ต้องมาเจออีกเนาะครับ
เออจังไดก็พลาดบ่ได้ดอกพอว่ากันพอไปตลาดไปหยังพอซื้อได้ลอตเตอรี่ได้
โอ้คุณพ่อแม่นมีของดีแหน่บ่มีของดีมาเบ่งลูกเบ่งหลานแหน่บ่นี่เบิ่ง
บ่มีพอบ่มีพอบ่มีหยังเด้
เออ
มีแต่ละประหลัดขีกอันเดียวที่นั่นเอาไปอันหนึ่งเย็น
โอ้แม่นคือสิมักของ
อีเย็นเอาไปบูชาอันหนึ่งเอออีเย็นเอาประหลัดขีกเอาอันนั้นไปมื้อนั้นก็บอกเมา
เบิ่งจะนะครับ ก็
พระอีง่างนี่ได้เพิ่นแลกเปลี่ยนกันมันเอา ไอ้ไข่ไอ้หยังให้
อื
กับหลวงพ่อคูณหยังมันเอามาน้ำนวล
ม
มาแจกคนนั่นน่ะ ก็เลยเปลี่ยนกันเขาจะไปสะสมซื้อดอกคนว่าก็เลยเอามานั่นหนึ่งนี่พ่อก็มีอยู่นี่อันหนึ่งนี่แต่ละขีกอันเดียวนอกนั้นมันมีสามองค์หมกมาเอาไปอันหนึ่งเอามีสามอันบานอีเย็น้เอาไปอันหนึ่งยังว่านี่
ครับ อันนี้ โอ โอ้ของดี
นี่
อ้วน นี่โชว์ของดีเลยคุณพ่อ
<laughs> อันนี้เท่านี้ อันนี้เท่านี้ของพ่อเดียวนี่
โอ้
นอกนั้น
เมตตามหานิยมนะครับ
นอกนั้นบ่มีหยังดอก
เมตตามหานิยมโชว์เลยชก ควักของดีให้เลยโชว์เลยนะครับกะอุ้ยขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับก็
<laughs>
นะครับก็ย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางนะครับในการลุ้นกันเสี่ยงนะครับเจ้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพอดีมา เจอคุณพ่อดีนะครับตามนะครับหลายท่านบอกว่าให้ผมตามแล้วคุณพ่อดีให้เลขตัวเดียวนะครับคุณพ่อก็บอกว่ามันมันก็บ่ฮู้เนาะเนาะแต่ว่ามักสองตัวนี้เนาะ
อ่า
มักสองตัวเดี๋ยวผมก็สิว่านำไปไปลุ้นนำเนาะครับ
คันบ่อันนั้นก็จะว่ากันเด้อ
บ่เนาะครับบ่อย่าเพิ่นคือสิบ่ว่าดอกครับ <chuckles>
แฟนคลับก็ได้
ครับ
<laughs>
งวดที่แล้วก็บ่ได้นำเขาผมก็ได้
อ๋อ ผู้ใดเขาซื้อเป็นขึ้นลงก็สิได้อยู่กลับไปกลับมาได้แค่สองเท่านั้นเอง
เนาะ
ล่างบน
อืม เลขสองหางเองเนาะ
เออเลขสองหางเอง
ครับงวดที่แล้วแต่ผมจำบ่ผิดนี่ว่าให้หนึ่งห้ากับเก้าเจ็ดได้แม่นบ่
เออ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่นแหละ
งวดนี้ ครับงวดนี้ให้สองแปด สองแปดกับหกแปดนะครับสองแปดหกแปดโอ้เลขสองแปดหกแปด งามคัก
ถ้ามันสิอันบ่บ้านเฮาเท่านั้นส่วนมากมันซื้อถือแต่เลขอันแต่พอซื้อของหันบ่บ่อันเด้
อ
พอไปืซื้อในล้มอยู่นี่น้ำบ้านเฮานี่ผู้ว่านี่ก็เลยบ่ซื้อหาเขาบ่เห็นเขาบ่แล่นก็แล่นไปซื้อเองแล่นพอซื้อแล้วออกไปหน้าเลยบ้านมัน
ม อืม
คิดได้อีกฮะกูบ่ได้ทันได้ซื้ออันนี้ไว้ว่า
ครับ อันนี้ก็
กลับมาซื้อมาอีกห้าสิบบาทถิ่มใส่เลยตัวเดียวนั่น
อืม
มานี่ตายว่าซื้อข้างบนเต็มๆเลยบาทนี้จังได๋เนาะบ่ได้ซื้อหยังข้างบนนี่ตัวเดียวนี่บอกเขาว่าเออตัวเดียวน่ะบ่กลับบ่ไปทางไหนเลยบอกเขาว่า บ่ขึ้นบ่ลงอิหยังเลยบอกเขาว่าบ่ว่า
อืมตัวเดียวบ่กลับเลยเนาะ
หนีเลยวันเท่านึงก็ซื้อหันหาเบิ่งแน่พอเลขออกมาแล้วโทรไปเลยว่ามันโตซื้อตัวนั้นมันโตถือบอกมันว่า เท่าซื้ออยู่อยู่ในกันหั่นโอ้กันพี่น้องกัน
อืม ครับก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะครับก็เลขสองตัวผู้ใดมักก็ลองไปนำไปลุ้นไปเชียร์นะครับ ก็ย้ำนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ในการลุ้นกันเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ นะครับ ขอทุกท่านนะครับ ผมมีหน้าที่หาตัวเลขให้ทุกท่านก็ลองนำไป นะครับพิเคราะห์พิจารณานะครับ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบคุณคุณพ่อดีมากนะครับ ที่วันนี้นะครับ มาให้ตัวเลขนะครับ เป็นเลขสูตรเนาะเป็นเลขสูตร เลขสูตรคำนวณนะครับสองแปดกับ หกแปดนะครับสองตัวนี้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้